สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลโอ Game Memory นะครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งมา ลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ อือฮึ ทำไมเสียงมันดังจังวะ <laughs> เอ้ย ไงชิออน Stand at the sky ครับผม ก็เห็นนายมองท้องฟ้ามานานแล้วนะ เป็นไงบ้างเนี่ยอืม Apologies uh, I saw that อ๋อ เปล่าไม่ได้มอง ไม่ได้มองท้องฟ้า แต่ว่าพอดีว่าเห็นแมวครับ คือเหมือนกับว่าน่าน่าจะเห็นแมวติดอยู่บนหลังคาแล้วมึง แต่ช่วยไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยวก่อน อืม I saw that kitty ฮะ and couldn't help but remember the past อ๋อ เปล่า แปลผิด ก็คือครับ พอเห็นแมวครับ ไม่รู้ว่าเห็นแมวตรงไหนนะ แต่พอเห็นแมวตัวนั้นครับทำให้เขาคิดถึงความหลัง เออ อ๋อ แมวมันก็อยู่ข้างบนนั้นจริงๆเนาะ อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> แต่โคตรสวยเลย ปกติผมจะเห็นอย่างนี้เป็นรูปปลาไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมปลาหลายๆสีอะเรียงกัน แล้วก็ เออ ช่างมัน แต่ไหนว่าแมวอะ <laughs> แมวอยู่ไหนเนี่ย โอเคนี่อ้าวลิคิดถึงน้องสาวอ๋ออ๋อ I used to sky ผมอ่านผิด ไม่ใช่คิดดี้ผมนึกว่าแมว ไข่เอ้ยลมนั่นแหละ คือคือคือลมลมไอ้ยาอะไรวะผม <laughs> คือคือพอพอเห็นชิออนใช่ไหม ผมก็เลยแบบว่าตี สรุปไปเองว่าเขาพูดถึงแมว เอ้ย เออ ยังไงก็จะกลับมานี่หน่อยนะ อ่า and we can imagine you so ครับผมเออ อืม อืม ก่อนเด็กมันก็ซนนะนะอือฮะ we should get back โอเคไป เพิ่งมารู้ตัวเหรอเนี่ย ว่าเรากำลังตามหา ของขวัญอยู่ อือฮึเดี๋ยวก่อนนะทำไมแมวตัวนี้ไม่หนีล่ะ อือฮะ อือฮะ เออครับ อืม ก็นะชิออน พยายามต่อไปพวก อืม อืม อือฮึ อือฮึ ครับ เรียบร้อยครับ สรุปแล้วเราโดนโยนขี้มาให้เต็มๆ เฮ้ย ก็คือนั่นแหละนะ ชิออนบอกว่าเขาเขาไม่เก่งเรื่องตามหาของขวัญอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่นายเอลโดเรียบร้อยเลย Even after ครับผมก็แม้แต่แยกกันไปตามหาแล้วก็ยังหาของขวัญไม่ได้เนาะ คือชิออนไม่เก่งเรื่องตามหาของขวัญ ไอ้หน้ารอนี่ไป ไปหลีสาว ส่วนเราไม่รู้จะหาอะไรดี เยี่ยมเลย จริงๆแล้วนะ น่าจะถามเอลโดถามชิออนได้นะ ว่าเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ชิออนนายรู้จักปู่ของไอ้หมอนี่ไหมอ่ะ เออ ถ้าเกิดรู้จักปู่ของไอ้หมอนี่เนี่ย คือเขาเป็นคนยังไง เออ อะไรอย่างเงี้ยนะ ชอบอะไรอะไรเงี้ยนะ คือได้ไอเดียมามั่งไง แต่นี่แบบไม่มีไอเดียเลยอ่ะ อืม อือฮึ อือฮึ อือเกิดอือฮะอือฮะอือฮะครับ this คาเกสุดัง ดังเปล่งอาหาร คือเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เอลโดซื้อมาด้วยเหรอ คือไอ้นั่นอ่ะ ไอ้นั่นมันขายขายดังโง่ใช่ไหมล่ะ เออ ก็คือตอนของของเอลโดน่ะ ไอ้นั่นมันขายดังโง่เว้ย แล้วผมไม่คิดว่าเอลโดซื้อ เออ สรุปก็คือเอลโดซื้อดังโง่มานะ แล้วไอ้หน้ารอนี่ก็ เออ เอาไอ้นี่มาเป็นของขวัญอ่ะอือฮึอือฮึอือฮึขอบใจมากไอ้บ้าเอ้ย ครับ สรุปแล้วปู่เขาชอบดังโง่ครับ ครับ อือหืออือหือ You remember the way uh, Akane would simply devour the dango yeah but doesn't โอ้อาเคเนะก็ชอบดังโง่อ่ะ อืมฮึ anyway ครับเออ นั่นแหละ คุยเรื่องความหลังกันแล้วครับ อืมอืมอืมอ่าฮะอืมฮึฮึไอหมอนี่ก็ก็คือกินดังโง่กับปู่มาตั้งแต่เด็กเลยอือปวดหัวเลย อะไรวะอืม อืม ครับ นี่คือคุยเรื่องความหลังกันเนาะเออ อืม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 ฮึ ก็ความหลังเขาเรื่องส่วนตัวพวกเขาผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะอืมฮึ อืมฮึ อ้าวอ๋อไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อโอ้เดี๋ยวก่อนซื้อหรือเปล่าวะเนี่ย สรุปเออช่างมันแต่ยังไงเถอะกลับมาซื้อแล้วครับเอออืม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  อืมฮึ มีกี่แบบซื้อไปให้หมดเลย อือฮึ ครับผมกำลังคุยกันเรื่องค้าขายกันอยู่ดีๆเลยนะก็มีคนตะโกนมาบอกว่าเฮ้ยเชื่อฉันเถอะอืมไม่ได้พูดฉันพูดความจริงเนาะ อืม ฉันเห็นผีจริง อืม บ้าหรือไงจะให้พวกเราเชื่อได้ไง เฮ้ย เธอน่าจะตาผ้าโมไปเองเห็นภาพหลอน นะทำไมถึงไม่มีใครเชื่อฉันเลย ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้เห็นภาพลวงตาไม่ได้คิดไปเอง เดี๋ยวเลย ครับไปหลีสาวแล้วสิ ผู้หญิงคนนั้นโมโหดูเหมือนว่าจะแบบ จะเครียดเกี่ยวกับเรื่องผีมากเลยนะเมบีไปถามเธอจะไปยุ่งกับ จะไปยุ่งเขาทำไมวะเนี่ย ผมแล้วเซ็งจิตไปจะจะไปเสือกเรื่องนี้ทำไมเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย อืม เรียบร้อยครับนะมาหลีสาวเรียบร้อย อือหือ เผลอเจอแล้วโอ้สาวสวยไม่เคยโกหกบาแล้ว นั่นแหละนะ อือฮึ อ๋อครับคือน้องเขาเห็นผีที่นี่นะ เลอ ก็คือบอกสารภาพเอ้ย สารภาพ <laughs> สภาพผีอ่ะ อือฮึ อืมโอเคนี่แค่บอกสภาพผีเฉยๆนะแต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่ผีแล้วแหละ น่าจะเป็นในเนี่ยวิชาของไอ้เปียกกันอ่ะเออ อือฮึ อือฮึ ก็เราก็คงจะไปสำรวจที่นั่นนะครับ แล้วเราก็บอกให้น้องเขาไอ้หน้าเราก็บอกให้น้องเขาเนี่ยกลับไปพักผ่อน เฮ้ย เออ ทุกคนเห็นไอ้หมอตาไอ้หมอนี่ไหมอืม คือผมรู้นะว่ามีคนในโลกเนี่ยมีตาสีอย่างนี้อยู่ก็จริงนะ เห็นในอนิเมะมาก็เยอะอะนะ ซึ่งอนิเมะช่างมัน แต่เรื่องคนจริงเลยนะ เออ สีสีตาอย่างเงี้ย ผมรู้ว่ามีอยู่จริงบนโลกนี้เว้ย แต่จนกระทั่งปีนี้เอง ที่ผมเห็นจะจะกับตา ตัวเองว่า ไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่ายังไงนี่คือเห็นคนที่มีตาอีกสีนี้เลยอ่ะ กับตาเลย แล้วคนคนนั้นอ่ะ เป็นคน เป็นแม่ของเพื่อนผมเอง เออ แล้วผมไม่รู้ ก็คือเพื่อนคนนี้ผม คือเขามาอยากมาจากเยอรมัน อ่า แล้วคือเขาผมอะรู้จักเขาไง แต่ผมอะไม่เคยรู้จักครอบครัวเขา เออ ผมรู้จักเขา แล้วพี่ชายเขา เออ แล้วครอบครัวของพี่ชายเขา แต่ไม่เคยรู้จักพ่อแม่เขา จนกระทั่งแม่ พ่อกับแม่เขามา เออ มาเยี่ยม มา มาไอ้นี่ มาประชุม เออ ที่อเมริกา แล้วผมเจอแม่ แม่เขา เพราะผมแบบ เฮ้ย เดี๋ยว ตาสีทอง เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกแบบโต๊ะของจริงครั้งแรกในชีวิต แล้ว สามีหรือพ่อของเพื่อนผมบอกว่า เฮ้ย นายน่ะ ต้องรอ ดูตาภรรยาฉันตอนที่ออกไป กลางแดด เออ ผมก็บอก เอ้าทำไมอ่ะ เขาบอกว่ามันสามารถเรืองแสงได้ ผมบอก เฮ้ย จริงอ่ะ จริงดิ แล้วพิสูจน์ครับ ผมพิสูจน์กับตัวเลย ก็คือพอเขาเดินออกไปใช่ไหม ผมก็มองเลย มองตาเลย แล้วมันเรืองแสงจริงเว้ยพวก มันเรืองแสงจริงๆเว้ยทุกคน โอ้โห ผมแบบ เฮ้ย ตาเรืองแสง ครับ เรื่องตาสีนี่สุดๆไปเลย แล้วก็อีกอันนึงนะ คือตาของแม่กับลูก คือคือไอ้เพื่อนของผมอะแล้วก็แม่ของเขาที่ตาสีทองอะแล้วเรืองแสงอะ ตาสีจะเปลี่ยน ตาสีตาจะเปลี่ยนสีตามความรู้สึกของตัวเองด้วยเว้ย เออ ตลกไหม ก็คือถ้าเกิดเขารู้สึกอย่างนี้ตาเขาจะตาเขาจะเข้มขึ้นหรืออ่อนลงไม่รู้แหละ สักอันนึงอ่ะ ผมแบบ เฮ้ย แล้วแม่เขาอ่ะ พอมีความรู้สึกไป ไม่รู้รู้สึกยังไงอ่ะ แต่ว่าตาแม่เขาเข้มขึ้น แล้วก็มีจุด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  เหมือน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 ฟองน้ำในในน้ำอ่ะโผล่ขึ้นมาผมแบบบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว แล้วผมก็ออกนอกเรื่องกลับมานี่ อือฮึอือฮึก็แน่นอนนะว่าเราจะไปดูผีเนาะอือฮึอืมก็นั่นแหละชิออนบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเห็นบางอย่างแน่นอนนะอืมอืมอือฮึอืม of a warrior in I may just uh, do ครับผมอ่ะฮะอืมครับไอ้นี่บอกถ้าเกิดเป็นผีจริงก็จะท้าสู้เลยนะ I doubt he will make it that far more likely get past and cause a scene ฮะเฮ้ยเดียวโอ้โหภรรยาได้อะนะไอ้งูไม่รู้ So I heard you just receive a new เรียบร้อยหมดกันเราซื้อหมดแล้วเฮ้อโอ้ยหมดเฮ้อคิดถึงซูเซ็ตยังไงไม่รู้เลยคือไอ้นี่ครับตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะที่แบบว่าเราเหมาหมดอะผมก็เออเออเออซื้อไปหมดเลยก็แล้วแล้วมันมีปัญหาอะไรวะก็ไม่มีอะไรจะบอกมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้อะจนมาจนกระทั่งมาเมื่อกี้ครับอือหือ This is about where the ครับผมตรงนี้แหละที่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเห็นผีครับอ่าฮะไม่เห็นอะไรเลยเยอะขอบใจมากเอลโดคนที่มาตามหาผีคงเห็นผีหรอกส่วนมากคนที่ที่เห็นผีจะเป็นคนที่ไม่ได้ตามหาผีหรือคนที่มีอุปกรณ์อุปกรณ์เพอจงเพอเจอร์เท่านั้น <coughs> อ่ากลับมานี่เอออ่าฮะแล้วก็เออนี่มันกลางวันแสกๆเนาะผีบ้าอะไรผมมันเนี่ยไม่ใช่ผีดิบนะอืมซอมบี้อืม Daydream ครับเออ ดูนั่นดิ เฮ้ย บ้าไปแล้ว ไม่ มันคนจริง อือฮะ โอ้ เจ็บเลย บาดเจ็บ บาดเจ็บครับ อืม อืม by a blade อ่าฮะ and ครับผมโดนฟันแล้วโดนยิงมาครับอ่าฮะ and he lost a great deal of blood อ่าฮะ I don't think he's last long for ครับผม ไม่น่ารอดครับ ถามเลยใครทำใครทำอย่างนี้กับนายเนี่ย เนี่ย เฮ้ย เอา อะไร เฮ้ยเจออะไร เฮ้ย อ้าว วะ เฮ้ยหายไปเลยอะไรวะ เออมันเกิดบ้าอะไรขึ้น อืม นี่น่าจะเป็นผีที่ผู้หญิงคนนั้นบอกแน่นอนเลยอ่ะ อือฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ที่แน่ๆคือไอ้หมอนั่นน่ะเลือดกำลังจะหมดตัวอยู่แล้ว อืม เออเหมือนกับว่าเพิ่งผ่านสนามรบมาเลยอ่ะ โอ้ยออกแลนด์เล่มหมายความว่าไง เกิดอะไรขึ้นครับ This is a what I wish to ask you ฮะ ก็คือเราถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ไอไอรังสี อ่ะไม่ใช่ดิรังสีความมืดเมื่อกี้คืออะไรอะ ออร่าความมืดเมื่อกี้คืออะไรอะ Thought I was fate ฮะ I, I sense a mixture of life and death of heaven and hell ฮะ It was faint ก็คือมันเป็นความรู้สึกเอ่ม อ่อนๆเป็นความรู้สึกอ่อนๆที่เขารู้สึกได้ถึง ความมี การมีชีวิตและความตาย รู้สึกได้ถึงสวรรค์และนรก ซึ่งมัน สุดขั้วมากเลยมันไปกันคนละขั้วเลยอะ รู้สึกได้ยังไงวะเนี่ยอืม I was almost up uh, around that อ่าฮะ อ่าฮะมีฟอร์มครับผมก็คือพอได้พอรู้สึกนี้ปุ๊บก็เฮ้ยตื่นเลยครับเอ้ยเอ้ยอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อนนะแต่เราสามคนมีแสงนี้เหมือนกันหมดเลยเฮ้ย เอ้ยอ่า เรียบร้อยหมดกันงานวันเกิดปู่ไม่ได้ไปแล้วแหละ เอ้า ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะทำไมมัน นี่เรา ย้อนเวลาเหรอ นี่เราน่าจะย้อนเวลามันเนี่ย อ่าฮะ one after another just ครับผมก็คือแบบมีเรื่องตื่นเต้นมาตลอดสมจู่ๆก็มีเรื่องแปลกๆโผล่ขึ้นมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยมันเกิดอะไรขึ้นวะเออฉันต้องรู้ความจริงให้ได้ แล้วมันก็ ไอ้บ้าเอ้ยรอด้วยครับเอลโดนายนายห่วงผิดที่แล้วแหละ มาห่วงมาห่วงงานวันเกิดของปู่ครับคือเมื่อกี้นะนี่น่าจะคือสำหรับเอลโดแล้วอ่ะคือเอลโดเนี่ยน่าจะเอะใจนิดนึงนะเพราะว่าเมื่อกี้อ่ะสว่างอยู่เลยนะสว่างกลางวันแสกๆเลยนะตอนนี้ครับมืดฮะมืดคลึมคลึมมากเลยบรรยากาศหมองมนมากไม่คิดหน่อยเลยว่าข้ามเวลามาแล้วดูสภาพแวดล้อมสิไม่เหมือนกันเลยนะเออนั่นแหละกลับมานี่ดีกว่านะอืมอ่า beside you we able to stop him ครับผมเออนั่นแหละอือฮึก็ไอ้พอไอ้นั่นมันอยากทำอะไรมันก็ทำเลยครับหยุดไม่ได้ครับไปตามไปทำได้แค่นี้ครับตามไปครับอืมยังไงยังไงอ่าฮะยืนอยู่นี้ไม่พวกโหดูดิเละรู้นายพวกนายรู้สึกไม่ได้เหรอเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆที่นี่เอลโดนายควรที่จะเป็นคนที่รู้ก่อนคนอื่นหรือเปล่าเอลโดนี่คือสิ่งที่นายรู้แหละคือรู้สึกได้ถึงความอัปมงคลของที่นี่ครับอือหืออืมครับผมเนี่ยมันมันเหมือนเป็นสนามรบเลยความรู้สึกคล้ายๆกับไอ้นี่เลยครับอ่าตอนที่สู้กับเผ่าอสูรเผ่าออกเดี๋ยวก่อนนะอย่าบอกนะว่านี่ย้อนกลับไปเมื่อสามพันปีก่อนตรงตรงยุคเดียวกันกับเอ่อ Thunder King อ่ะอืมแต่คือมันไอไอตรงนั้นมันฝั่งเราไม่ใช่เหรอแต่นี่มันฝั่งนี้อะเฮ้ยเงียบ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 มีคนกำลังมา โอ้ชุดเท่เลย เดี๋ยวก่อนหน้าเราหายเราหลบอยู่เลยเนี่ยอ่าฮะ The operation was success ครับผม ก็คือแผนเราสำเร็จแล้ว Now all we got to do is get back home. Keep an eye out for enemy soldier anyone ก็คือตอนนี้ครับ แผนเราสำเร็จแล้วกลับบ้านครับ อืม แล้วระวังศัตรูด้วยเออฮะ It should be a huge blow to the land of me Mola Molali Land of Me มิจำไม่ได้ Land of Me ญี่ปุ่นหรือจีนวะ แต่ไอโมลาครับผมเอ้ย ไม่ชินเลยคำนั้น คืออะไรวะ But was it really right of us to act without order ครับผม เอาทำโดยพลการ ก็คือไอ้หมอนี่มันไปทำอะไรบางอย่าง แก๊งเนี่ยกองทหารกองเนี่ยไปทำอะไรบางอย่างไม่รู้นะ แต่ว่าสิ่งที่ทำไปอ่ะทำโดยที่ไม่ได้รับคำสั่งนะ อืมทำสิ่งที่ไม่ได้รับคำสั่งนี้มีสิทธิ์โดนทำโทษได้นะ มันจบแล้วเว้ยอย่าบ่นเพื่อ เออ Besides, we are we were more likely to be rewarded ฮะ for dealing ครับผม เออ ก็ไอ้หมอนี่บอก เฮ้ย เรามีสิทธิ์ได้รางวัลด้วยนะทำอย่างนี้ไปนะ เออ มัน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 ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ สถาถ้าเกิดสถานการณ์ดีก็ใช่ สถานการณ์แย่ก็ซวยไป อือฮึ Now let let's move อ่า we need to get back ครับผมเออ ไป กลับก่อนที่จะกองหนุนของศัตรูจะโผล่มา อือฮึ They were soldier from the land of Shin อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่นั่นจีนแล้วแหละ เออ มินี่น่าจะเป็นญี่ปุ่นแล้วแหละอ่าฮะอ่าฮะ I I wonder what อ่าฮะ ครับผม พวกนั้นมาทำอะไรที่นี่วะ อืม แต่ดูฟังดูแล้วไม่ใช่เรื่องดีแล้วแหละ อืม Indeed is some they will return to Shin after coming อ่าฮะเขามันต้องทำอะไรบางอย่างไม่ดีไม่ดีกับที่ที่เมืองเมืองญี่ปุ่นแน่นอนครับ อือฮึอือฮึเลยตามไปดีไหมอ่ะอ่าอ่า judging from the direction they came อ่าฮะ they may have been ไม่ ไอ้หน้ารอเร็ว ไปเร็วอะไรอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไม่บอกกันหน่อยเลย โอ้ยอเละโดโจ พ่อปู่ เอ้ย ไอ้ดาลออื้อหือ ตามไป อืม เจอไหม เดี๋ยวไม่ได้ย้อนเวลาว่ะ ครับ ชิออนเรียกไอ้หมอนี่ว่า master ก็น่าจะเป็นอาจารย์เนาะเออ แล้วก็ไม่น่ารอดแล้วครับ แล้วไอ้ master นี่คือปู่ของไอ้ปีปู่ของไอ้หน้าหล่อนี่เหรอ ชุดคล้ายๆกันนะ เออ ชิออนเอลโดราโด อืม ช่วยพาเขาออกไปให้หน่อยได้ไหมอ่ะ แน่นอนดิ อืม เออก็ช่วยกันสามคน เออ ครับ อืม หมดกัน ขอโทษด้วยครับปู่ที่ต้องให้ปู่มาแบบนอนในที่หนาวๆอย่างเงี้ยนะ เออฮะ I promise I won't แต่สัญญาได้เลยว่าไม่นานหรอกปู่ ไอ้หน้ารอ อืม The current grandmaster inside ฮะ which mean he was either out of the อืมครับผม ก็คือไม่เห็นศพของ เอ่อ หัวหน้า หัวหน้า อืม โรงฝึกคนปัจจุบันเนาะ เออ เขาน่าจะออกไปข้างนอกหรือไม่ก็ เดาเพื่อ จะไปไหนไอ้หน้ารอ มันก็แน่นอนแล้วป่ะ อืม I'm an heir of okay I need to fulfill my duty as the next grand grandmaster ก็คือเขาเป็นผู้สืบทอดของตระกูลเนี่ย แล้วเขาต้องไปทำหน้าที่ของเขาครับ เฮ้อ Settle the matter seeing as we have an idea of who did this. ใช่เหรอ ใช่แก๊งทหารพวกนั้นเหรอ เออ อืม เนี่ย เราก็จะตามไปครับ ชิออนนายโอเคไหมเนี่ย อ่ะ อืม You don't help us in what we are about to do, but please do not stop us either. อ่า ก็คือ เดี๋ยวก่อน อะไรวะเนี่ย เออ ยังไงก็เถอะ ชิออนบอกว่า เออ เอลโด สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ย นายไม่ต้องช่วยก็ได้นะ แต่อย่าขัดขวางครับ อืม ชิออน ไอ้หน้ารอ ครับ เปลี่ยนแมปไม่ได้นะ ช่วงนี้ครับ เออฮะ ก็นั่นแหละครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เออ เราไว้ค่อยเจอกันครับผม สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ